ไม้เชื้อไฟ ฝนตกเมื่อวานโอ้โหสาแบกรีบแบกเอามาไว้เข้าร่มช่วยกัน แบกผู้ช่วย เอามาเข้าเตรียมไหมโมโหมันจุดไม่ติดฝนตกพอเย็นมาฝนตกเย็นมาฝนตกเตาไม่ติดสักที มันก็ ลำบากน่าดูเหมือนกันนะ สู้ต่อสู้ไปหลังคาไม่มี ไม้กระตากฝนหมดเปียกก็เลยเอามาเก็บสุดท้ายไม่ได้ใช้เลยกองนี้ ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันติดไง มันได้เวลาของมันมันก็ติดแล้ว ขยะเยอะไม่ต้องมีไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีปัญหาหรอกพวกนี้ เดี๋ยวเราผ่าเป็นชิ้นเล็กๆย่อยเอาเข้าเตาเผาถ่านได้หมดแล้วแต่พวกผ้าเนี่ยเอาไว้ใช้ ผ้านวมผ้าอะไรเอาไว้คุมทำร่ม แต่ถุงพลาสติกนี้เข้าเตาได้หมดครับ ลุกดี ถุงพลาสติกจะลุกแรงดีมากเลย ครับ ครับ บนหัวเตาไม่มีควันแล้วหมดเงียบ เงียบควันเงียบหมดเลยนะครับ ไม่มีแล้ว น้ำก็แห้งเลยครับมันระเหยร้อนจัดร้อนจัดเลย ครับ ถุงพลาสติกก็ละลายหมดแล้วที่จริงเอาถุงพลาสติกมาไว้ดีมันจะละลายแล้วมันก็ซึมเข้าไปปิด ประสานไอ้รอยร้าวทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ไอ้น้ำส้มควันไม้ก็ซึมเข้ามาก็ประสานรอยร้าวหมด ครับเราไม่ต้องไปห่วงมันแล้วครับมันแตกอะแตกร้าวปุ๊บไอ้ควันน้ำส้มควันไม้ออกมาประสานหมดเลย อุดตัน อุดใช้ได้ครับเขาเรียกว่าสูตรพิเศษ ครับ เตานี่มันก็คือมันร้อนอะนะมันก็ อ๋อลืมปิดนะก็เลยค่อยๆเดินลงมายังไม่ได้เอาบันไดมาครับบันไดที่กรุงเทพ ตอนนี้เวลาเที่ยง 44 นาที เที่ยง 44อ๋อก็มาทำการปิดเตาปิดหน้าเตาปิดทั้งหมดแล้วครับ นะน้ำส้มควันไม้ก็เต็มถังเปี่ยมเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ น้ำส้มควันไม้ ไม่ต้องห่วง เต็มเปี่ยม ควันก็น่าจะไม่มีนะจะลงไหม โอ้โห มันไม่มีควันได้แล้วครับน้ำส้มมันเต็ม ล้นปีเลย ถังละ100 2 ถัง200โอ้โหเตานี้อ๋อได้น้ำส้มควันไม้200 ลิตรครับ ถังเนี้ย100 ลิตร มันครึ่งโอ่งแล้วอ๋อตัก100 ลิตร200 ลิตรนะ โอ้ เผาถ่านทิ้งได้น้ำส้มควันไม้200 ลิตรมีที่ไหนนะครับ นี่ยังไม่สุดนะเดี๋ยวอ๋อทำให้ดีกว่านี้ได้เยอะกว่านี้อีก แล้วก็ถ้าเอาไม้ใหญ่นะจะได้เยอะกว่านี้อีก ไม้หมาดๆและยิ่งเยอะใหญ่เลยนี่อ๋อเอาไม้แห้งสนิทเลยนะ เนี่ย กำลังอุดครับกำลังอุดดินเดี๋ยวมาดูสูตรการอุดดิน ครับ มาดูกันอ๋อบอกทุกขั้นตอนอะ บอกให้ละเอียดบอกแล้วบอกอีกเลยแหละนะครับอย่ารำคาญนะครับ นี่นะครับทราย ดินเหนียวกับทราย5 ส่วนนะไม่4แล้วเอา5เลยทรายเนี่ยทรายล่อนมา ทรายหยาบ5 ส่วน ดินเหนียว1 ส่วนนะครับ เอา2 อย่างเท่านั้นเลยง่ายๆเพื่อน ครับนี่ครับ ทุกท่านเลยนะครับทุกท่าน ที่ได้รับชมนะครับ ไอ้นี้ก็คือสูตรไปอุด ปิดเตาโอ้โหนี่ไฟมันแลบมาละลายหมดเลยแผ่นนี้ยาวยาวมาก หมดไปครึ่งหนึ่ง นี่ครับ อ๋อก็ต้อง ปิด ค่อยๆปิดพอปิดแรง หลุด ต้อง เฟี้ยงช่วยครับ มันมีรู เดี๋ยวต่อไปจะปิดง่ายกว่านี้แล้วจะทำเป็นประตูเหล็ก ตอนแรกจะทำแล้วก็เปลี่ยนอยู่เรื่อย คืออมี โครงการ ไฮเทคไง ที่เราจะต้องทำเตาเนี่ยเตรียมเหล็กมาแล้ว เหล็กจาก ที่อตัดไว้เดิมมานะ เดี๋ยวจะมาทำตรงนี้เจาะเดี๋ยวให้เตาเสร็จก่อนครับ เจาะ อันนี้เจาะไว้หุงข้าวทำกับข้าวปิ้ง ย่างทำอะไรก็ได้บนหัวเตานี่เลยแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเจาะ แล้วก็ทำเป็นประตูปิดเปิดได้ข้างล่างนี่ก็ปิดเปิดได้อีกส่วนหนึ่ง กับทำหลายอย่าง ตรงนู้น ปิดไปเลยแต่ตรงนี้ทำปิดเปิดได้แล้วก็เรามีช่องเติมเขาเรียกว่าใส่ไม้เผาในนู้นอ่ะ เป็นลิ้นชักใส่เข้าไปปึ้ม เอาฟืนใส่แล้วก็มีระบบควันวนเผาควันตรงนี้เพราะว่าควันมันจะออกมาหน้าเตาอีกครั้งหนึ่งไงหลังจากท่อนี้มันเอามาจากในใจกลางใช่ไหม เราไปเผาแต่มันก็สำลักควันสำลักออกมาที่ชุดหน้าเตาชุดนี้ พอมันมาชุดนี้ปุ๊บอ๋อก็เดี๋ยวทำท่ออย่างนี้อีกหนึ่งท่อวนเข้ามาเผาไหม้ในไอ้ตัวนี้ตัวเล็ก นะครับเผาไหม้ตัวเล็กไม่มาเผาไหม้จรวดนะเผาไหม้ตัวเล็กนี้เพราะตัวเล็กหุงข้าว เดี๋ยวเราก็ทำอีกอันนึงให้มันเข้า จรวดด้วยก็ได้นะครับมัน ทำได้หลายอย่าง แต่อย่างน้อยๆเอามาทำชุดเผาตรงนี้อันนึง แล้วเราก็หุงหาต้มข้าวต้ม ต้มนู่นต้มนี่แล้วก็กั่นน้ำส้มควันไม้ได้ด้วย แล้วก็กั่นไปเลยน้ำส้มควันไม้ธรรมดาเนี่ยเราจะต้องทิ้งไว้ อย่างน้อย90วันก็คือ3 เดือนใช่ไหม เดือนละ30วัน3 เดือนเอามาใช้ได้ แต่ถ้าเรากั่นอีกเที่ยวนึง พอกันเสร็จปุ๊บเราก็มาใช้ได้เลยไม่ต้องรอ แล้วมันแพงนะ ถ้าเรากันนะเรายิงได้เลยนะ ลิตรหนึ่งประมาณ200 ถึง 300 บาทนะ200 ถึง 300 บาท200นะไม่ใช่100เดียวหรือ80 บาท200 ถึง 300 บาท กันน้ำส้มควันไม้เรียบร้อยแล้วอะ ก็เอามากันอีกทีนึง แล้วกันเราก็ไม่ต้องไปเสียค่าแก๊สค่าอะไรก็นี่ไง เตาเรามีนี่ไง ใช่ไหมเราก็มาตั้งตรงนี้มันร้อนอยู่แล้ว แล้วก็ใส่เชื้อไฟไป ใส่ไปกันไป แหมพอพูดตรงนี้เสียงมันดัง กล้องเข้าไปในนี้ ครับ ไหวๆหน่อยนะครับขออภัยครับยังไม่ได้ตั้งกล้องสักที มันเห็นไหมเนี่ยมืดตรงนี้แหละควันมันออกมาจนดำเลยมันออกมาไง ผู้ช่วยก็มาใส่เยอะยิ่งใส่เยอะยิ่งออกเยอะนะเร่งมันนะ จริงๆมันไม่ต้องเร่งหรอกแต่มันจะต้องจุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับควันมันจะไม่มีรบกวนเลย จุดทีละ3ดุ้น2ดุ้น3ดุ้นค่อยๆแย่ไปนะครับไอ้ไม้ที่จะอบบ่ม แล้วก็ถ้าทำลิ้นชักคำถาดไว้ที่ฐานนู่นนะจบเลยครับจุดทีเดียวมันจะ ความร้อนมันจะไปทั่วเตาเลย ยังไงก็ติดไว้แน่นอนครับ ระบบ เนี่ยอุ้ย ไม่ร้อนแล้วครับแต่มันเนี่ย ควันมันออกมาไงควันน้ำส้มควันไม้ เดี๋ยวตัดใหม่เลยถ้าเตานี้เสร็จเดี๋ยวปิดเรียบร้อยแล้วก็จะตัด ใหม่อันนี้คือกาน้ำมันโอ้ ดังเป๊ะเลย กาน้ำมัน กับระบบกาน้ำมัน มันต้องใช้หมดแล้วครับกาน้ำมันเราก็ต้องใช้ ไอ้ท่อจรวดเดี๋ยวเราทำใหม่ตั้งตรงนู้นแล้วก็มีเตาตั้งตรงนี้เลยตั้งอีกอันหนึ่งเป็นถัง ใหญ่ๆตรงนี้สักอันหนึ่งที่จริงมันทำตรงในนั่นอีกอันหนึ่งนะ แต่ข้างในเนี่ย จะทำเป็นสี่เหลี่ยม ทำเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่าตอนแรกจะทำเป็นกลมก็ต้องมานั่งตัดอะไรเยอะแยะวุ่นวายพอจะเอาดินปั้นเอานั่นแหละแล้วก็เอาเหล็กมาประกอบเอา ครับ โครงสร้างรอบๆนี้ก็คือเป็นดินไปเลยครับ เดี๋ยวตรงนี้แกะทำใหม่ได้ครับแต่ตอนนี้ต้องอุดก่อนเรื่องของเรื่อง อุดไม่ให้ควันออก รีบอุด นี่ขนาดรีบนะเนี่ยเที่ยง จะบ่ายโมงแล้ว ปิดเตามาต้องนานแล้วครับ ปิดเตามาต้องนานแล้ว ถ้าเกิดว่าปิดช้าหรือว่าไม่ปิดเนี่ย ในเตาก็จะกลายเป็นขี้เถ้าหมดเลย ครับไม้กลายเป็นขี้เถ้าหมดเลย เพราะว่ามันจะ ระบบมันจะรั่วมาตั้งแต่ที่ท่อเนี่ยนะออกมาฝานี้ด้วยนะเดี๋ยวต้องปิดหมด แล้วก็ออกมารูนี้นะ ทุกรูปิดให้หมดอ่ะ ต้องพยายามปิดให้มากที่สุดให้เหลือนิดเดียวแล้วมันก็จะ เดี๋ยวมันก็จะดับไปเองเราก็ไม่ต้องไปเสียน้ำเอาน้ำไปดับไฟ ถ่านไม่ดีเลยทีนี้ ถ่านกลายเป็นถ่านมีความชื้น ต้องมานั่งตากแดดอีก อบอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วพอเอาออกจากเตามันก็ใช้ได้เลยอะนะ เอาไปใช้ได้เลย ตรงนี้แห้งเลยครับ แห้งดีแต่อีกข้างนึงมีซึมนิดหน่อย น้ำมันแห้งอ่ะ เดี๋ยวอแปะดินไปเรื่อยๆนะครับมันไหวก็บอกกันอย่างนี้แหละครับ การทำงาน ครับ เหลือ7 นาที7 นาทีก็บ่ายโมงแล้วครับ ร่มก็เอาตั้งแล้วเนี่ยเอาตั้งเหมือนเดิมได้ใช้ร่มแล้ว เพราะว่าตอนแก๊สขายโอ้รีบเก็บ ถ้าไม่ทันเลยเหี่ยวเลยนะครับ ร่มเหี่ยวเลยอะร้อนจัดร้อนจัดแต่ร่มนี้เป็นร่มเก่าเก็บมา จากกองขยะเขาทิ้งอะ อ๋อเก็บมาอีก 3-4 คันร่ม มันอย่างนี้แหละ เดี๋ยวซ่อมทำใหม่ ซ่อมทำ ทีเนี้ย ทำเองเลยร่มอ่ะ แต่ไม่ทำแบบเขาหรอก ออกเหล็กทำ ครับแล้วก็ไปเอาไอ้นี่มาอีก จานดาวเทียมเอามาจากกรุงเทพ เนี่ย คนเขามาอยู่ที่ตึกอแล้วเขา ที่ทาวน์เฮาส์อะนะเขามาเช่าแล้วเขาย้ายไปเขาไม่ใช้อะ ไม่ใช้เขาทิ้งไว้อก็เลยแกะเอามาเลย เอาขึ้นหลังคารถมา กับเนี่ยเดี๋ยวมาทำซุ้มดอกเห็ดทำเหมือนเป็นร่มอย่างนั้นนะเนาะสวยไหม ครับ ทำไว้เลยแล้วก็ตั้ง ทำไม่ต้องไปรับสัญญาแล้วครับมาทำเป็นหลังคา เห็ดดอกเห็ด อย่างสวยเลยได้ฟรีเลยเป็นไงครับ ของฟรีเยอะของฟรีเยอะ ออก็ได้เรื่อยๆอ่ะนะ บันไดก็ได้เนี่ยบันไดก็ต่อเองใช่ไหมทำเองตัวไหนนู้นก็ได้ซื้อร้านของเก่ามาไงตอนแรกแล้วก็มาซ่อมแซม ใช้ได้เป็นสิบสิบปีแล้ว ก็ประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ อย่าลืมให้กำลังใจอนะครับ ติดตามอ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อได้รับชม คลิปใหม่ๆตอนใหม่ๆ ความรู้ที่มันซ่อนอยู่ไม่สามารถจะบอก ในคลิปเดียวจบได้นะครับ ส่วนท่านใดที่จะมาชม มาดูงาน มาศึกษามาเอาจากต้นขั้วเลย จะเข้าใจได้ดีขึ้นมาครับมาได้เลยครับ อยู่จังหวัดชัยนาทครับเอาไว้ในคำอธิบายในคลิปครับ จะเริ่มเอาไว้ในคลิปในคำอธิบายนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ